ในช่วงเวลานี้นะครับเรื่องแก๊งสแกมเมอร์กำลังเป็นประเด็นใหญ่ฮะที่ทั่วโลกจับตามองและมีการหลอกลวงในลักษณะเดียวกัน มีการแปลภาษาใช้คนแต่ละประเทศนะครับกระจายไปทั่วโลกเลยทีเดียวแต่ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างในพม่า ก็มีการโจมตีแก๊งสแกมเมอร์ ของแก๊งโฟคิงนะครับมีการหย่อนระเบิดไปอีกถึงสองลูก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของรัสเซียยูเครนนะครับการเคลื่อนไหวของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา และแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์และเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วย
พายุเฮอริเคนเมลิซาพัดถล่มแคริบเบียน ยอดดับพุ่ง สี่สิบเก้า ศพ จาเมกาอ่วมหนัก ไร้น้ำไฟนานหลายวัน เฮอริเคนเมลิซาพัดถล่มจาเมกาและเฮติ ฆ่าแล้ว สี่สิบเก้า ศพ บ้านเรือนของประชาชนพังราบ หน่วยกู้ภัยเข้าถึงยาก ถนนขาด น้ำไฟดับทั่วเกาะ ประชาชนหลายหมื่นคนรอความช่วยเหลือ ขณะที่คิวบาอพยพกว่า เจ็ดแสน คน วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากพายุเฮอริเคนเมลิซาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สี่สิบเก้า ศพ ในภูมิภาคแคริบเบียน โดยเฉพาะที่จาเมกาเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเก้า ศพ และในเฮติมีผู้เสียชีวิตอีก สามสิบ ศพ ขณะที่หลายพื้นที่ยังถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ดาน่า มอริส ดิกสัน รัฐมนตรีสารสนเทศของจาเมกา เผยว่ามีชุมชนทั้งหมู่บ้านที่ถูกตัดขาด และบางพื้นที่แทบราบเรียบ โดยเฉพาะทางตะวันตกของประเทศที่ได้รับผลกระทบหนัก ไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ไม่ได้ทั่วเกาะ ประชาชนหลายพันคนต้องช่วยกันกู้ซากบ้านเรือนและทรัพย์สินจากโคลนและน้ำท่วม ทรัมป์กำหนดเพดานรับผู้ลี้ภัย ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คน เน้นคนผิวขาวแอฟริกาใต้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กำหนดเพดานการรับผู้ลี้ภัยเข้าประเทศ ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ไว้เพียง เจ็ดพันห้าร้อย คน ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ตามเอกสารจากทำเนียบขาวที่เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม โดยระบุว่าการรับผู้ลี้ภัยจะมุ่งเน้นไปที่ชาวแอฟริกาใต้ เชื้อสายยุโรป หรือแอฟริกาเนอร์ ทรัมป์อ้างว่าชาวแอฟริกาเนอร์เผชิญกับการประหัตประหารจากเชื้อชาติในประเทศที่มีประชากรส่วนมากเป็นคนผิวสี แม้ว่ารัฐบาลแอฟริกาใต้จะปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวก็ตาม ทั้งนี้ตัวเลข เจ็ดพันห้าร้อย คน นับว่าลดลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ลี้ภัย หนึ่งแสน คน ที่ได้รับอนุญาตภายใต้รัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่
สิงคโปร์ยึดทรัพย์ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน ขยายผลสอบคดีฟอกเงินเครือ Prince Group กัมพูชา ตำรวจสิงคโปร์ได้ยึดทรัพย์สินและออกคำสั่งห้ามจำหน่ายทรัพย์สินหลายรายการ ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ หก แห่ง เพื่อดำเนินการสอบสวนคดีปลอมแปลงเอกสารและฟอกเงิน ที่เกี่ยวข้องกับ Prince Holding Group หนึ่งในกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดของกัมพูชา และนายเฉินจื้อผู้ก่อตั้ง โดยการสืบสวนนี้เป็นผลมาจากการประสานงานกับหน่วยงานระหว่างประเทศ ตำรวจสิงคโปร์เปิดปฏิบัติการตรวจค้นครั้งใหญ่ทั่วประเทศ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ยึดและอายัดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ภายใต้การสอบสวนคดีฟอกเงิน และปลอมแปลงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ของกัมพูชา Prince Holding Group และนายเฉินจื้อผู้ก่อตั้ง แถลงการจากสำนักงานตำรวจสิงคโปร์ระบุว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ดำเนินการในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ โดยมีการยึดและออกคำสั่งห้ามจำหน่าย หรือโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน หก แห่ง รวมถึงบัญชีธนาคาร บัญชีหลักทรัพย์ เงินสด และทรัพย์สินทางการเงินอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ นอกจากนี้ยังมีการอายัดเรือยอชต์ รถยนต์ สิบเอ็ด คัน และสุราหลายบาท ที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว
ไต้หวันไม่ต้องการหนึ่งประเทศสองระบบประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อลั่นต้องปกป้องตนเอง ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อแห่งไต้หวันออกมาปฏิเสธความพยายามล่าสุดของรัฐบาลจีน ที่ต้องการให้ไต้หวันอยู่ภายใต้การปกครองของจีน โดยยืนยันว่าไต้หวันจะไม่ยอมรับหลักการหนึ่งประเทศสองระบบ แต่จะยึดมั่นในประชาธิปไตยและพร้อมที่จะปกป้องตนเอง คำกล่าวนี้มีขึ้นหลังจีนใช้ถ้อยคำที่แข็งกร้าวยิ่งขึ้น โดยระบุว่าจะไม่ตัดโอกาสในการใช้กำลังต่อไต้หวัน ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อซึ่งถูกจีนมองว่าเป็นผู้แบ่งแยกดินแดนได้กล่าวต่อทหารที่ฐานทัพในเมืองหูโค ทางตอนเหนือของไต้หวันวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยย้ำว่ามีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริงได้ ประธานาธิบดีไล่กล่าวอย่างชัดเจนว่า เราปฏิเสธหนึ่งประเทศสองระบบ เพราะเราจะยึดมั่นในระบบรัฐธรรมนูญที่เป็นเสรีและประชาธิปไตยของเราตลอดไป เขาเสริมว่าการยอมรับข้อเรียกร้องของผู้รุกรานและการละทิ้งอธิปไตย ไม่สามารถนำมาซึ่งสันติภาพได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเราต้องธำรงไว้ซึ่งสถานะที่เป็นอยู่ด้วยศักดิ์ศรี และความมุ่งมั่นต่อต้านการผนวกดินแดน การรุกรานและการผลักดันให้เกิดการรวมชาติโดยใช้กำลัง
สีจิ้นผิงเตรียมถกผู้นำแคนาดา ญี่ปุ่น และไทย หลังบรรลุข้อตกลงสงบศึกการค้าทรัมป์ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ ในการประชุมสุดยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปกที่เกาหลีใต้ โดยมีกำหนดพบหารือกับผู้นำแคนาดา ญี่ปุ่น และไทย หลังประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลง สงบศึกการค้าชั่วคราว กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ที่ได้ตัดสินใจไม่เข้าร่วมการประชุมเอเปกที่จัดขึ้นเป็นเวลา สอง วัน ในการประชุมเอเปกซึ่งมีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ มุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทาน โดยประธานาธิบดีอีแจเมียงยอง ของเกาหลีใต้กล่าวเปิดการประชุมว่า ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกกำลังทวีความรุนแรง และการค้าการลงทุนกำลังสูญเสียแรงผลักดัน โดยมีนายสกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเป็นผู้แทนของทรัมป์
คิมจองอึนตรวจงานโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลใกล้เปียงยาง ประกาศแผนปฏิวัติการดูแลสุขภาพชาวเกาหลีเหนือ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวกลางเกาหลีหรือ เค ซี เอ็น เอ รายงานว่านายคิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือ เดินทางไปตรวจงานก่อสร้างโรงพยาบาลคังดองในกรุงเปียงยาง ที่ใกล้แล้วเสร็จ พร้อมสั่งติดตั้งอุปกรณ์แพทย์ภายในเดือนหน้า มุ่งยกระดับสุขภาพประชาชนทั่วประเทศ นอกจากนี้ ผู้นำเกาหลีเหนือยังตั้งเป้าหมายให้มีการสร้างโรงพยาบาลสมัยใหม่ใน ยี่สิบ เมือง และเขตทุกปี เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุข พร้อมเรียกร้องให้ขยายกำลังแรงงานในภาคการก่อสร้างทางการแพทย์ และเปิดเผยว่า การประชุมคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเกาหลีที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ จะมีการหารือถึงประเด็นการก่อสร้างโรงพยาบาลเป็นวาระสำคัญด้วย
แอร์เจแปนประกาศยุติบินมีนาคม สองพันยี่สิบหก ปิดฉากสายการบินลูกผสมของ เอ เอ็น เอ หลังให้บริการได้เพียง สอง ปี กลุ่ม เอ เอ็น เอ ตัดสินใจยุบแบรนด์ Air Japan เพื่อปรับโครงสร้างธุรกิจ เหลือเพียง เอ เอ็น เอ และ Peach หวังเพิ่มศักยภาพแข่งขัน เพื่อรับมือวิกฤตอุตสาหกรรมการบินโลก สายการบิน Air Japan ซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่ม เอ เอ็น เอ Holdings ของญี่ปุ่น ประกาศจะยุติการบริการทั้งหมดตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพัน
เรื่องของสงครามในยูเครนนะครับ รัสเซียก็ทำการซ้อมรบนะครับด้วยอาวุธนิวเคลียร์กลับมาทดลองอีกรอบหนึ่งในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ทำการกลับมาทดลองเช่นกัน ในขณะที่อเมริกันก็เดินเกียร์ถอย ถอนกำลังออกจากฝั่งตะวันออกของนาโต้ซึ่งเป็นฝั่งที่นาโต้ค้ำยันรัสเซีย มุ่งเป้าเปลี่ยนเป้าหมายไปฝั่งของอินโดแปซิฟิก นะครับสหรัฐอเมริกาก็มีการยืนยันลดกำลัง ทหารอเมริกันลงในพรมแดนนาโต้นะครับที่ติดกับยูเครนนะครับแต่ยังไม่มีการแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มต่อการ ลดในอนาคต ท่ามกลางนะครับความหวาดวิตกของทางฝั่งนานาชาตินะครับพันธมิตรต่อช่องโหว่ทางพันธมิตร คงเกิดในช่วงเวลาที่รัสเซีย กำลังที่จะมีการเผชิญหน้าหากรัสเซียรุกคืบเข้ามา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สองฝ่าย ทั้งสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทางฝั่งของรัสเซีย ทดลองอาวุธนิวเคลียร์นะครับยิงกันไปมาโชว์กันไปมาในช่วงระยะเวลาที่ตึงเครียดและการเจรจานั้นล้มเหลวซึ่งรัสเซียต้องการให้สหรัฐอเมริกาถอนกำลังนาโต้ ออกจากพื้นที่ ติดกับยูเครนเพื่อลดการสนับสนุนฝั่งยูเครน เรื่องของแก๊งสแกมเมอร์นะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็มีการจับไปหลายรายฮะปรากฏว่าที่สิงคโปร์ก็เอาจริงฮะก็ล่า พลเมืองที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นะครับก็เป็นคนมาเลเซียสามสิบสี่รายที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มีการหลอก นะครับ เขมรแล้วก็คนภายในประเทศด้วยนะครับสิงคโปร์ก็ มีการจับกุมชาวสิงคโปร์ยี่สิบเจ็ดรายมาเลเซียเจ็ดราย ซึ่งเป็นที่ต้องการของตำรวจของสิงคโปร์ตามข้อกล่าวหาของแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติที่มีหลักฐาน นะครับแล้วก็มีฐานปฏิบัติการในประเทศเขมร ซึ่งเล่นงานเหยื่อสิงคโปร์ผ่านแอป ลวงนะครับแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับซึ่งก็ปรากฏว่า ยังมีการอายัดทรัพย์ นะครับ ของทาง บริษัท Prince Group ในฝั่งของสิงคโปร์ด้วยส่วนของไทยนอกจากจะมีการจับกุมแล้ว เลขาธิการปปง.ก็ทำการยึดและอายัดทรัพย์แก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติโยงนายพัฒน์สุภาภาหรือลียงนะครับหรือพัฒน์กับพวก อีกกว่าสามร้อยห้าสิบล้านบาทโยงคดีที่เคยดำเนินการมาแล้วนะครับรวมรวบยอดหกร้อยห้าสิบล้าน นะครับซึ่งการยึดครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สองซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ กำลังดำเนินการเกิดขึ้น นะครับซึ่งก็เป็นการตัดเสบียงของฝั่งเขมรชุดใหญ่ๆในขณะที่เขมรก็เย้ยว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยกำลังตกต่ำลง นะครับเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ ตอนนี้ หกสิบ ชาตินะก็มีการลงนามนะครับที่จะร่วมกันต่อต้านแก๊งสแกมเมอร์ อีกประการหนึ่งทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ยังคงอายัดทรัพย์นะครับ Prince Group ซึ่งปรากฏว่ามี สาขาอยู่ในประเทศไทย นะครับสาขาที่ว่าก็ นะฮะอยู่ใน บริษัทแห่งหนึ่งนะฮะของทางฝั่งบิดาของอนุทิน ซึ่งก็มี ดี เอส ไอ เข้าไปทำการ ตรวจสอบในบริษัทซิโนไทยนะครับจากนั้นก็เงียบหายไป นะครับซึ่ง Prince Entertain นะฮะซึ่งปรากฏว่าเป็นบริษัท ที่ขายบ้าน <coughs> ในประเทศไทย เกี่ยวกับนักการเมืองอีกอย่างน้อยสองรายในช่วงเวลานี้นะครับเรื่องแก๊งสแกมเมอร์กำลังเป็นประเด็นใหญ่ฮะที่ทั่วโลกจับตามองและมีการหลอกลวงในลักษณะเดียวกัน มีการแปลภาษาใช้คนแต่ละประเทศนะครับกระจายไปทั่วโลกเลยทีเดียวแต่ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างในพม่า ก็มีการโจมตีแก๊งสแกมเมอร์ ของแก๊งโฟคิงนะครับมีการหย่อนระเบิดไปอีกถึงสองลูกเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ